มื้อนี้ก็มาเฮ็ดไก่ต้มโค้กแบบง่ายๆค่ะ ใส่น่องไก่ลงไปสามน่องค่ะ ตามด้วยใบเตยนะคะ รากผักชีกระเทียมลงไปนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวก็ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ ผู้ใดที่ใส่เป็นเม็ดก็ได้นะคะ ใส่เป็นผงก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ โค้กของเรานะคะ เทลงไปให้ท่วมไก่เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ พอเราเทเสร็จแล้วเราก็ทำการต้มไว้นะคะ จนกว่านะคะ ไก่มันสุกเลยนะคะ พอระหว่างรอไก่นะคะเราก็ทำการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเลยนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ใส่พริกสดพริกแดงลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ ต้นผักชีนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสักเล็กน้อย แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ จะได้หน้าตาน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นตาแซ่บแบบนี้ค่ะ แวะมาเบิ่งไก่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สีสันก็เป็นน่ากินแบบนี้นะคะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำจักหน่อยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับไก่ต้มโค้กแบบแซ่บๆนะคะ นี่เลยไปแซ่บๆนำกันจ้า